นะลืม record นะ เกมนี้ก็เลยแบบไม่ได้บันทึกตั้งแต่ตอน draft นะก็บันทึกตอนเล่นไปสักแป๊บหนึ่งนะไม่เป็นไรเนาะ ทางด้านของ ต้นเกมครับทางด้านของ SN ครับได้เปรียบทางด้านของ ATG ไปก็ฆ่าไป4ตัวครับเพราะว่าATG เขาพยายามมาแย่ง scatter ตรงหน้ามังกรแล้วโดนบีบซ้ายขวาแล้วพลาดฮะตาย3
มังกรไฟได้8%เลยเหรอ
มังกรไฟได้ 8% น่าจะประมาณ8หรือ6 8มั้ง
เมื่อกี้มันเขียน8%
น่าจะใช่เพราะว่าเวลามันเป็น Elder มังกรแล้วมันได้ 16% อะไรเงี้ยมันได้เท่าตัวเลย เยอะอะดังนั้นมังกรไฟเนี่ยแม่งสำคัญมากฮะแต่ทางด้านของ SN เหมือนจะไปตีในส่วนของริพาโลฮะแล้วนี่ดาก็เลยส่งมาให้เพื่อนครับแต่ฮีโร่แทนลงมาน่าจะไม่ทันหรือเปล่าโอ้ยเราทำไมภาพกระตุกไม่นะกระตุกอีกทีก็กัดตายไปแล้วครับ เกาะน่าจะขึ้นไม่ทันนะจังหวะเมื่อกี้ ทางด้านฟิโอล่าในส่วนของริพาโลสำเร็จครับแต่ทางด้านของ ATG มุ่งตรงไปที่ในส่วนของมังกรไฟแล้ว มังกรไฟก็ทำให้ได้เปรียบนะในเรื่องของ damage นะครับไม่ว่าจะเป็นคอกกี้ไดอาน่าหรือว่าลีซินเพราะมันให้ทั้ง damage AD และ AP หมดอะไกโอมาน่าเจอกับทางด้านของ มาไฟครับแล้วเชียวดูล่านครับแล้ว Wind of War แล้วจัสติกพันกระแทกไปหนึ่งทีฮะแต่โหเยอะเพื่อนเขาเยอะเพื่อน ATG เยอะมากครับเขามากดดันในส่วนของป้อมครับเพื่อนมาเหมือนกันครับสำหรับทางด้านของ SN ครับทางด้านของ เอามาไฟครับเลือดน้อยครับโดนเก็บไปง่ายๆเลยเหนียวไม่ทันครับบาโรดักไปเอ็กซอสใส่เซนนาเซนนาเดินออกมาจังหวะนี้โดนเชฟดูรันดึงเข้ามาฮะแล้วปาดด้วยเคสเซสไตล์เข้าไปแต่ว่าทางด้านเซนนาสามารถเก็บในส่วนของแดน่าได้อยู่ดีฮะลีซินนี่แบบช่วยเพื่อนไม่ได้นะครับทางด้านของคอกกี้เข้ามาการป้อมครับไล่ในส่วนของสว่างออกนะฮะ ที่เล่นเลนเนตันนะ ลีซินพยายามที่จะกันป้อมครับแต่3-2ก็ไม่แน่ใจฮะ safeguard เข้าไปเทมเพสแต่โดนดาร์กเอมเบสจับนี่ครับเจ็บน่าดูเฮ้ยใครแม่งออกรองเท้าไอ้นี่วะ ไอ้ Redemption วะ อ๋อเซนน่า Redemption นะ ที่เซนน่าจะเป็น sup เหรอ <laughs> แล้วก็ทางด้านของกากัสนี่ออกในส่วนของ101มาก่อนนะเล่นเหนียวเลยแล้วก็ในส่วนของกาลิโอด้วยนะครับเป็น Rod of Ages เหมือนกันทั้งคู่นะครับเพราะเขาฆ่าได้อะแล้วกากัสเองก็ได้ assist ไปเยอะนะครับ4ตัวทางด้านของฟิโอล่านี่ออกเพจชินมาขึ้นทีนี้ที่ฟอร์สอยู่ละทางด้านของ เรเนตันนี่ได้ในส่วนของ Black Cleaver นะเพราะว่าเขา fight ชนะ 1-1 นะครับ 1-1 1-1 ข้างบน นี่ครับเป็น solo queue แล้วก็ ออก Long Sword มาเป็นแล้วก็อัพเป็น Protobelt ครับได้เปรียบเอามาเพิ่ม mobility ในการเข้าจับร่วมกับไซน์ได้ ทางด้านของไดนาน่าจะลำบากหน่อยฮะออกในส่วนล้อเวนมาก่อนครับส่วน ลีซินนี่ออกในส่วนของ ยูมูมาฮะยูมูโกดเบดมายูมูโกดเบดมันก็ได้เจาะได้ damage นะครับแล้วก็ได้ movement speed นะ movement speed แล้วก็เวลาเราวิ่ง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 หรือตีไปจนครบ stack ของยูมูโกดเบดนะครับจะเป็น unique passive ของ item เนี่ยให้มี damage momentum ขึ้นมาเพิ่มเข้าไปนะครับพอเต็มร้อยก็จะใช้ได้หนึ่งทีแล้วก็ต้องไปเก็บกันใหม่ ก็ทางด้านของ มอไฟครับออกในส่วนของ ไอโบกันเลตฮะแหมตามเขาเรียก original style มาไฟฮะ original style มาไฟแทงฮะแบบนี้ไอโบกันเลตเพราะว่าถ้าเกิดเป็นมาไฟยุคใหม่ใน Wild Rift ก็มาไฟวัยรุ่นนะฮะก็ต้องลูเดนฮะ
รูเดนมือม่วง
ลูเดนมือม่วงอะไรพวกนี้ฮะ แล้วจังหวะนี้โดนรัดเอมเบสด้วยโดนในส่วนของเชียบดูลันด้วยนะครับแล้วยิงดาวนิ่งชาโดไปแต่ไม่ตายฮะ กด Redemption ด้วยนะแต่ว่าทางด้านของไดอาน่าเลือดเยอะมาจาก101ครับแล้วจังหวะนี้พยายามที่จะเข้าในส่วนกากัดครับแต่ว่าทางด้านฟิโอลาเข้ามาช่วยครับแล้วไดอาน่าก็ตายอยู่ดีฮะปรับมาอีกทีนี่คือตายคาป้อมไปแล้ว ไม่รอดฮะคนจับภาพก็อาจจะงงๆนิดนึงทางด้านของมัลไฟก็โดนเลเนตันกดดันมากครับ ลีซินก็ไม่ได้ป่าหรอกครับแบบนี้คือแม่งยืนกันป้อมอย่างเดียวอ่ะเพื่อนตายมึงก็ลงมากันป้อมเพื่อนตายลงมากันป้อมแบบนี้ลำบาก ฟิโอลาพยายามที่จะใช้ล้างตีในส่วนคอกี้คอกี้ก็โอเคนี่นะครับแล้วเลี้ยวมาทางซ้ายครับฟิโอลาเอาป้อม tier 2ครับเลเนตันบอกสบายสัตว์นะฮะเอาง่ายมากดันแป๊บเดียวครับ7นาที2ป้อมเลยครับดันบท7เข้านาทีที่8สกอร์1-7 SN นำไปเยอะมากๆเลยครับการเงินก็ประมาณ5-6-7 พันนะฮะ แล้วก็ป้อมเนี่ย4ป้อมครับทางด้านของ SN ส่วนทางด้าน ATG ไม่ได้สักป้อมเลย ส่วน Object ก็ ATG ได้ในส่วนของมังกรไฟแต่เหมือนจะไม่ได้ช่วยอะไรมากนักนี่ครับ แต่ทางด้านของSN เขาได้ในส่วนของลิพาโลตัวแรกมานี่ครับเขาก็เอาไปดันป้อมบน แล้วก็จังหวะนี้เขา replay มามั้งครับยังดีที่มี replay ฮะแล้วก็โอ้โห แฟดเข้ามาลัดเอ็มเบสแล้วไดป้อมเลยครับ แฟดเข้ามาลัดเอ็มเบสยิงนะแล้วไกโอก็ตามเข้ามาเหมือนกันครับใช้ Wind of War แล้วป้อมยิงไม่โดนด้วยนะครับจังหวะมันเหลื่อมพอดีแล้วก็โอ้ยลัดเอ็มเบสยิง Sonic Wave แปะหน่อยแล้วดีนะไม่พุ่งไป ฟิโอล่าเห็นเป้าหมายเป็นฟิโอล่าครับลีซินกับมาไฟครับโอ้โหตีอกชกหัวจะเอาครับคอกกี้เข้ามาเสริมครับลิฟฮาโลตัวนี้ทางด้าน ATG จะเอาหรือเปล่าครับเหมือนจะโดนหนีบซ้ายและขวาครับทางด้านของมังกรลมเกิดแล้วฮะเกิดแล้วเกิดแล้ว ได้ move speed 7.5 ครับ ก็ เมื่อออกจาก fight นะต้องอยู่นอก fight ด้วยนะครับถ้าใน fight มันจะไม่มีผลนี่ มังกรลมครับทางด้าน ATG เอามังกรเป็นหลักครับ น่าจะได้ไหม นะน่าจะได้นะครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าแต่ว่าโดนเข้ามาจังหวะนี้เบรกดาวนิ่งชาโดเบรกมากลายเป็นฟิโอล่าครับที่สามารถขโมยออกไปแล้วจังหวะนี้โดนเบรกเข้าไปคอกี้โดนไล่ครับยิงไล่เบสไม่โดนนะแต่ว่าไดอาน่าที่อยู่กลางวงบ่อตายครับแล้วตายอีกหนึ่งศพครับทางด้านยูมี่เพราะไม่มีคนเกาะ ทางด้านของลีซินเลือดน้อยมากครับโดนปิดหัวปิดท้ายผมว่าไม่รอดนะครับโอ้ save กันแล้วแฟดแฟดแฟดแล้วลังเข้าไปดื้อๆแม่งนั่นแหละ แล้วคอกี้เลือดเท่านี้ยังห่วงป้อมหาเรื่องตายหรือเปล่าเดี๋ยวตอนอ้อมหลังครับปล่อยลิพฮาโลเข้ามาชนครับกลายเป็นว่าทาง SN นี่ได้ลิพฮาโลด้วยได้มังกรลมด้วยครับ โคตรแย่ครับแบบนี้ทางด้านของ ATG เรียกได้ว่างานวัวไม่ทันหายงานควายเข้ามาแทรกฮะ โอ้เกือบได้ชนนะดีตายก่อนนะพุ่งไปแล้วทางด้านของริพาโลนึกว่าจะได้ชนรอบสอง นี่ครับ เอามีการขโมยในส่วนของ blue buff ของ ADG ครับ NS ขอหน่อยนะครับเอาหมดเลยนะครับเกมมันเป็นเกมตีป้อมอะครับแต่ว่ามันไม่มีใครให้เราตีป้อมฟรีไง เราก็เลยต้องพยายามที่จะกดดันหรือฆ่าข้อศัตรูที่มาเฝ้าป้อมของตัวเองนะครับให้ได้แล้วก็ออกของแล้วก็โซนนิ่งนะครับโซนนิ่งหรือวอร์ดเนี่ยแหละเป็น vision เนี่ยก็เป็นเขาเรียกกลยุทธ์อย่างหนึ่งครับในการ มีข้อมูลของศัตรูนะครับเพื่อวิเคราะห์กับฝั่งเราว่าเราจะเล่นแบบไหนจะดักอย่างไรหรือแก้เกมอย่างไรนะครับก็เป็น keyword สำคัญครับที่ทำให้เกม strategy เป็นเกม strategy นะครับไม่ใช่เกมแบบ นั่งเทียนเดาเอาว่ามันอยู่ไหนหรือว่าใดๆเข้าไปเดี๋ยวก็เจออะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ การเอา object ก็เป็นสิ่งสำคัญครับเพื่อที่จะทำให้เราได้เปรียบหรือว่าอย่างเช่นเอาลิพาโลมาเพื่อดันป้อมนะครับมันจะชนป้อมแรง แล้วก็มังกรก็จะช่วยให้เราเล่นใน late game ได้ดีขึ้นนะครับตามสภาพของธาตุของมังกรนะครับ อ่ะในส่วนของลีซินนะครับออกทั้งยูมูออกทั้งในส่วนของ Edge of Night จริงๆ Edge of Night โดน nerf ไปหน่อยนะฮะก็โดนในส่วนของลดเจาะเกราะลงนะครับเพราะว่ามันได้ทั้งรู้สึกว่ามันจะได้ทั้ง armor แล้วได้ทั้งในส่วนของเจาะเกราะนะครับ แล้วราคาก็ถูกปรับขึ้นด้วยปรับขึ้นจาก patch ก่อน เนี่ยปรับราคาขึ้นแต่ไม่ได้ปรับคุณภาพสินค้าลงนะครับแต่ patch เนี้ยมาปรับคุณภาพสินค้าลงแล้วราคาไม่ได้ก็คงตัวก็คือไม่ได้ปรับขึ้นปรับลงมันก็เลยเป็นเหมือนโดน nerf พอสมควรนะ ก็Sonic Wave โดน minion ครับต้อง Safeguard ออก ไดน่าออกในส่วนของลอตเบดได้ก็ขึ้นในส่วนของ Sting กับ Codex มา แบบนี้ขึ้นแลนในชอทูธเหรอ Sting Codex เหมือนจะขึ้นในชอทูธนะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ตีหรือเปล่าในชอทูธสำหรับเกมนี้ครับแล้วในชอทูธในนี้ไม่เหมือนใน PC ด้วยครับไม่ได้ bonus on hit นะครับก็อาจจะไม่ดีเท่าลิทเบนหรือเปล่า แต่ลิทเบนมันต้องออกชินดิ แล้วก็ทางด้านของกาลิโอครับออกในส่วนของลาบรันเดดแคปครับ Rod of Ages มา แล้วเหมือนจะออกตัดเลือดด้วยนะครับทางด้านกาลิโอ ออกลงแล้วในคอมเมนคอนหรือเปล่าทางด้านของ ไอเคครับเตนตอนสไลด์ได้โดน Sonic Wave ตามมาเทมเปสครับแล้วยูมี่ ultimate อัดเข้าไปแต่ดาวนิ่งชาโดลงมาแล้วกาลิโอครับฮีโร่แทนลีซินหามุมออกไม่ได้ครับทางด้านของ Safeguard ยังไม่มีและโดนรวบเข้ามาอย่างนี้เลนต้นสวนกลับเข้ามาแต่ไดอาน่าสามารถ Moonfall เอาเลนต้นไปได้ครับแล้วมอลไฟก็ล้มเช่นกันฟิล่าเก็บในส่วนของไดอาน่าครับแล้วกากัดก็เก็บยูมี่เหลือคอกกี้คนเดียวฮะ ADG คอกกี้นี่ออกโซริชัดเบดครับเอาอีกแล้ววะ โอเคโซริชัดเบดก็ชัดเบดนะเกมนี้น่าจะมันยืนแข็งเลือดหน่อยไหม หลังจากออกในส่วนของมานามูลแล้วน่าจะออก Black Cleaver แทนนะมองอย่างนั้นนะ เพราะว่า Charge Blade จะทำให้ตัวบางเกินไปครับแล้วถึงแม้ว่าจะไปหวังพึ่ง stack กับการคีย์ร้อยแต่ว่าถ้ามันไม่ได้ตีล่ะถ้ามันไม่มี position ให้ยืนเล่นล่ะ มันก็น่าคิดนะครับ ยังไม่ทันได้ตีก็ล้มไปแล้วอะไรเงี้ย ทางด้านของจังหวะนี้แหละครับที่ลีซินพยายามเอาฮะโดนดาวนี่ชาโดด้วยนะแล้วก็เกโอก็ลงมาในส่วนของคิโรแทนครับแล้วเลนตันบีบเข้าทางซ้ายครับไดอาน่าเข้าทางขวา มารวบนะครับได้ในส่วนเลนตันไปครับแต่เซนน่านี่คือยืนยิงสบายมากนะฮะอยู่วงนอกเลือดไม่ตกเลยครับ พอจังหวะไกโอลงได้เขาก็รวบหมดอะครับเขาก็ใช้ในส่วนของ เชียวดูแลนดูดไว้แล้วโดนลัดเอ็มเบครับสำหรับมอไฟครับเจ็บมากนะฮะเนี่ยจะตายต้องแฟดโหลออกมาครับแล้วคอกี้ยิงจะเล่นกันลงไปแต่ไดอาน่าตายก่อนแล้วครับเพราะลงไปตายในบ่อฮะแล้วเลนตันเห็นใครไม่รู้แหละแต่ตอนนี้ยูมี่ใช้ ultimate โดน Dawning Shadow ไปเต็มๆยูมี่หันกลับมาเกาะเพื่อนเพราะตัวจะตายเลนตันตามมาคอกี้ต้องวูเคลี่หนีเลนตันยังคงตามอยู่โดน Gatling Gun ลดเกาะแต่เหมือนจะไม่เข้าลังเข้ามาอีกหนึ่งทียิงในส่วนของ Missile Barrage ครับแล้วเข้าบ้านมาได้ครับส่วนด้านลีซินเนี่ยก็พยายามต้านให้เพื่อนนะเลือดยังดีแต่น่าจะไม่ไหวยูมี่เกือบตายนะครับถ้าไม่มีคนสิงตายไปแล้วเนี่ยนี่คือข้อดีอย่างของยูมี่ก็คือพอเวลามันสิงแล้วมัน untargetable มันต้องไปตีเพื่อนมันแล้วจังหวะนี้ทางด้าน SN ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นครับไม่เอาไว้แล้วครับโกงแกนตีทันทีฮะแต่ครับคอกี้ตัวทองช่างมัน แต้มแรกครับทางด้าน SN เอาชนะของทางด้าน ATG ไปได้แบบง่ายดาย
อืม
GG G
ซึ่งนี่
ซึ่งมี
ซึ่งนี่
ซึ่งนี่แปลว่าอะไร
ซึ่งนี่แปลว่าชนะ
อ๋อ แต่ถ้าซึ้งมีนึ่งได้นะ ทีมซูเปอร์โนวาครับได้คะแนนแรกไปแบบ ยังคง กินไม่หยุด มันพูดอะไรว่าตัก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  ตักตักนี่คือเสียงยิงป่ะ ตัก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 เงี้ย น้ำยำมันอร่อยมาก ถ้าเอาเป็นต้มมาม่าแบบเบอร์ละคุก
ยำมาม่า
ที่ ยำวุ้นเส้นก็ได้ ซุดซานแน่นอน มะนาวแท้ไม่ใช่หรอเนี่ยกลิ่นมันมะนาวแท้มันไม่ใช่มะนาวขวด ฟิลล่าไหลอะ507โอ้โหไหลทุกตัว ฟอร์เนเจอร์ ทางด้านของเซนน่าตัวรอดนะออกแบ็คฮิปแล้วก็ ออกตะกอนตัวรอดอะ เอ็ดออฟไนท์มากันสกิลทีนึง เฮกดิเกอร์มากันตัวเวทนะ ส่วนไกโอนี่ออกอินฟินิตี้ออฟมา เอาคริติคอลเมด ดูทรงแล้ว เกม2ฝั่ง ADG ก็น่าจะลำบาก ชื่ออย่างน่ากลัวเอเจนต์ทีม จะโดนฝั่ง SN นะซูเปอร์โนวาเล่นไป กินแต่ถั่ว ดีนะถั่วเขาไม่เก่า นี่เขาเตรียมภาพมาพร้อมเลยป่ะ เตรียมภาพสำหรับแบบ ทีมชนะจะขึ้นภาพอะไรอย่างงี้แบบ
ทำไมเหี้ยอะไรเนี่ย
เหมือนเตรียมมาพร้อมอ่ะ
ป้าอะไรลูก
ถ้าใครชนะก็เอาคนนั้นขึ้นนะฮะ แพ้ก็ไม่ต้องเอาขึ้น เตรียมมีดีกว่าขาด มากไว้ก่อนน้อย เข้าใจทำ คือ Wild Rift อะ เท่าที่สังเกตหลายภูมิภาคครับ เขาทำอ่ะธีมเขาค่อนข้างออกสดใสนะ เป็นเกมตีกันที่เครียดใช่ไหมเราเล่นเครียดแล้ว toxic ใช่ไหมแต่จริงๆคือธีมเขาต้องการความสดใสอ่ะเขามองว่าเกมมันควรจะเบาๆกว่า L ใหญ่ อยากให้มันแบบ เล่นง่ายเข้าถึงง่าย มันก็เลยใช้ธีมสีแบบฟ้าชมพูขาว อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เลยไม่เล่นโทนแบบ dark dark นัก เป็นธีมใหญ่ของเขา ก็เลยได้ feel เนี้ยเห็นไหม <laughs> ลุ้งๆหน่อยแบบ สว่างสวัยสว่างเลย บูมบูมพลิกด้วยนะ คือเตรียมภาพไว้จริงๆแหละ ฉากหลังนี่มันฉากจริงไม่ได้ซ้อน green screen ใช่ไหมวะ
อืม
เนอะเหมือนเป็นฉากจอจริงๆวะ
จอเล็ดจะขายซัมซุง
เชี่ย
จะขาย LG เออ LG LG
เออ LG ดิ LG เป็นสปอน